โอเคครับ อี พี นี้ก็จะมาคุยกันเรื่องของการทำ USB boot Mac OS นะครับ ก็คือเวลาที่เราจะ format ลงใหม่เนี่ย เราต้องการที่จะ boot OS ที่จะ install เนี่ยจาก external เราเลย ไม่ต้องไป พึ่งพาการกด Command R นะครับ เพื่อที่จะ boot เข้า recovery mode นะครับ วิธีการเบื้องต้นเลยก็คือต้องมีเครื่อง Mac ที่มันสามารถ boot ได้ หนึ่ง เครื่องก่อนนะครับ หรือก่อนที่เราจะทำการ format อัปเกรดอะไรก็ตามเราก็ สร้างตัว boot USB ไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ step ก็คือว่าไปดาวน์โหลด Mac OS มาก่อนนะครับ จาก App Store นะครับ ว่าจะเอาเวอร์ชันเท่าไหร่นะครับ ในการทำตัว boot แล้วก็จากนั้นก็ใช้คำสั่ง จากนั้นก็คือไป format hard disk external เราให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ในที่นี้ ถ้าใครทำแค่ หนึ่ง อันก็คือใช้ USB boot thumb drive นะครับ สิบหกกิก สามสิบสองกิกเพียง หนึ่ง อันเนี่ยก็ format มันครั้งเดียวนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะแสดงให้ดูว่า ถ้าเราใช้ external hard disk ที่มีความจุเยอะๆ สร้าง disk boot หลายๆ ตัวนะครับ หลายๆ เวอร์ชันตั้งแต่ Catalina Big Sur Monterey Ventura ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เพื่อให้มันมีตัวบูตหลายๆ อันเนี่ย เราก็ ต้องแบ่ง partition ตัว external เนี่ย มาหลายๆ partition ตามที่เราต้องการก่อนเลย แล้วก็จากนั้นก็ไปใช้คำสั่งใน Terminal ในการที่จะสร้างตัว boot ขึ้นมา โอเค ทีนี้เราก็ไป ดาวน์โหลดตัว boot มาก่อนนะครับ ดาวน์โหลดตัว macOS boot มาก่อนนะครับ ก็คือดาวน์โหลดตัวติดตั้ง macOS แบบเต็มจาก Apple ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลย ทีนี้ก็ วิธีดาวน์โหลด macOS นะครับ คลิกที่ลิงก์นี้ จากนั้น ก็ไปที่ใช้ App Store ครับผม เขาก็จะให้เลือกนะครับว่าจะเอา macOS เวอร์ชันเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ ที่ใต้ description ละกัน ในที่นี้ผมจะ ทำตั้งแต่ Catalina นะครับ แล้วก็เลือก Catalina จากนั้นมันก็จะวิ่งเข้ามาที่ App Store ของเรานะครับ ก็ กดปุ่ม Get แล้วเครื่องก็จะทำการดาวน์โหลด macOS เวอร์ชันนั้นๆที่เราเลือกเข้ามาไว้ในแอปพลิเคชัน ในโฟลเดอร์แอปพลิเคชันในเครื่องเรานะครับ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาที่เราจะทำตัวติดตั้งเนี่ยต้องทำยังไง ทีนี้เราจะมาเตรียมตัว external หรือ thumb drive ที่เราจะทำการสร้างตัว USB boot เนี่ยนะครับ หลังจากที่เราเสียบ external เข้าไปแล้วนะครับ ก็ไปเปิด Disk Utility นะครับ ด้วยการ ใช้ Spotlight Search เลย Disk Utility นะครับ ก็จะเห็นเป็นแอปตัวนี้ขึ้นมา พอเปิด Disk Utility มาเสร็จเรียบร้อยนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเมนูตรงนี้นะครับคำว่า View ให้กด Show All Device มานะครับ ในที่นี้ก็จะเห็นว่าข้างในอันบนนี้เป็น internal ก็คือ hard disk ที่อยู่ภายในเครื่อง อันข้างล่างคือเป็น external hard disk ที่เราเสียบเข้าไปนะครับ ในที่นี้ผมจะ format ให้เป็น หนึ่ง partition ก่อนนะครับ วิธีการ format ก็คือเลือกจากด้านล่างสุดไปหาข้างบนนะครับ อันล่างสุดเลือกเป็น จี ยู ไอ ดี อันที่ สอง เลือกเป็น Mac OS X สิบ Journal นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไป เรียบร้อย ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ ไปกด partition แล้วก็ไปบวก partition มาครับ ตั้งชื่อเป็น สิบจุดหนึ่งห้า เป็น Mac OS X สิบ Journal ไซส์แค่ สามสิบสอง สามสิบสอง กิกนะครับ นี่นะครับ เราบวกได้ หนึ่ง partition เพิ่มมาแล้ว อ๋อ ใส่จุดไม่ได้ โอเค apply ไปก่อนครับ ปึ๊บ partition ได้มา หนึ่ง partition แล้วนะครับ แล้วก็ไปกด partition เพิ่มอีก เพิ่มไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็คือเรากด partition แล้วก็ไฮไลท์ก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ อันนี้ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็กำหนดไซส์ สามสิบสอง กิก มี สามสิบสอง กิก แล้วกด apply ไป partition ทำอย่างนี้เพิ่ม partition ไปเรื่อยๆนะครับ เท่าที่เราต้องการนะครับ โอเค ทำตามนี้เท่าที่เราต้องการจะทำกี่เวอร์ชันนะครับ โอเค หลังจากนี้ก็คือไปกลับไปที่ Safari ใหม่ครับ แล้วก็ไป Copy คำสั่งที่จะทำตัว boot นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็ไปเลือกนะครับ โอ เอส คำสั่งที่จะสร้างนะครับ โอ เอส ที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ผมจะสร้าง Catalina ผมก็ไปเลือกไปที่ Catalina นะครับ แล้วเวลาเลือกคำสั่งก็คือ double click นะครับ ให้มันไฮไลท์ทั้งหมด แล้วกด Command C เพื่อ Copy นะครับ แล้วก็ย่อมันลงไป จากนั้นไปเปิด Terminal ขึ้นมาเพื่อจะทำพิมพ์คำสั่งในการที่จะสร้างตัว boot นะครับ กดไปที่เมนูด้านบนครับ Go แล้วก็ Utility จากนั้นเลือกไปที่ Terminal ครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา เมื่อสักครู่เราตั้งชื่อ partition เป็น สิบ สิบเอ็ด สิบสอง พวกนี้นะครับ เราจะสร้าง disk boot ตัวไหนนะครับ ให้เปลี่ยนชื่อของ partition นั้นๆ เป็นคำว่า my volume นะครับ ในที่นี้ผมตั้งไว้ตรงนี้ สิบจุดสิบห้า ผมก็ enter หนึ่งที เลือกแล้ว enter แล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ M ตัวใหญ่ Y ตัวเล็ก แล้วก็ V ตัวใหญ่ นอกนั้นตัวเล็กหมดแล้ว volume แล้วก็ enter rename มันก่อนนะครับ เปลี่ยนชื่อ partition ให้เป็น my volume ตามนี้ก่อนนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ตามนี้เลย แล้วก็มาที่ terminal กดวางคำสั่งเข้าไปครับ แล้วก็ back ไปหนึ่งที เพื่อให้ cursor อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ enter แล้วก็ใส่ password ของเครื่อง enter อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเครื่องใครไม่มี password นะครับ จะทำสิ่งนี้ไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่าเวลาที่ใช้คำสั่งใน Terminal ต้องใช้ password เครื่อง ถ้าไม่ได้ตั้งก็กลับไปตั้งใน System Preference นะครับ ทีนี้ระบบก็จะถามว่าชัวร์นะครับ ว่าจะทำสิ่งนี้เราก็กด Y ยืนยัน แล้วก็ Enter จากนั้นสถานะก็จะขึ้นว่าตอนนี้ erase disk ไปแล้วสร้างไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อเสร็จจากขั้นตอนนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นตัว boot USB boot Mac OS เพื่อที่จะเอาไว้ reinstall เครื่องอื่นๆนะครับ ได้ตลอดเลย ไม่ต้องไปพึ่งพาอินเทอร์เน็ตตอนที่เราจะ format ลงใหม่นะครับผม ก็สามารถทำเวอร์ชันอื่นๆได้ตามนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือเปลี่ยนชื่อ partition ให้เป็น my volume แล้วก็ไป copy คำสั่งว่าจะสร้างตัว boot เวอร์ชันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอามาวางใน Terminal แค่นี้ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับผม external ของเราก็จะสามารถ boot ได้หลายๆ โอ เอส เลยอ่าก็ถ้าติดขัดปัญหาตรงไหนก็สอบถามได้เลยนะครับ ใต้คลิปหรือ Inbox เข้ามาที่หน้า Facebook Fanpage ก็ได้นะครับ iOverserve แล้วก็ของเรารับซ่อม Mac นะครับ iPhone iPad แล้วก็มี สอง สาขานะครับ ใกล้ที่ไหนก็ใช้บริการได้ที่นั่น วันนี้ลาไปก่อนครับ ติดปัญหาตรงไหนทักมา ขอบคุณครับ